รำวงลอยกระทงเพลงที่ถือกำเนิดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ภาพ บรรยากาศวันลอยกระทง เพลงรำวงลอยกระทงเพลงที่ถือกำเนิดในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ถ้ามีการจัดลำดับเพลงที่ขึ้นทำเนียบเพลงที่คนไทยรู้จักกันดีที่สุด เพลง รำวงลอยกระทง หรือที่ส่วนใหญ่เรียกกันว่าเพลง ลอยกระทง ของเพลงของครูเอื้อสุนทรสนานแห่งวงสุนทราภรณ์ก็ต้องติดอันดับแน่นอน เพลงรำวงลอยกระทงยังเป็น ที่สุด อีกหลายด้านกล่าวคือเป็น เพลงสั้นที่สุด ของวงสุนทราภรณ์ ทำนองเพลงสั้นที่สุด จากฝีมือของครูเอื้อสุนทรสนาน เนื้อร้องสั้นที่สุด เท่าที่ครูแก้วอัจฉริยกุลเคยเขียนมา ที่ว่า เนื้อร้องสั้นที่สุด เพราะครูแก้วเขียนไว้ประมาณสองบรรทัดและร้องวนซ้ำประมาณ สามถึงสี่ รอบว่า วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริง วันลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ อย่างไรก็ตาม รำวงลอยกระทง ก็ได้รับความนิยมยาวนานมามากกว่า เจ็ดสิบ ปี ส่วนที่มาของเพลงรำวงลอยกระทงเรื่องมีอยู่ว่าอาภรณ์ กรรณสูต ภรรยาของครูเอื้อซึ่งเป็นศิษย์เก่าธรรมศาสตร์ขอให้ครูเอื้อช่วยแต่งเพลงสำหรับงานลอยกระทง เพราะชมพูอัฐจินดาแม่งานในครั้งนั้นขอร้องมาอีกต่อหนึ่ง เล่าลือกันว่าครูเพลงทั้งสองแต่งเพลงนี้ที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในคืนวันงาน ครูเอื้อนั่งผิวปากเช่นที่ทำเป็นปกติเวลาแต่งเพลง ส่วนครูแก้วฟังแล้วก็ใส่เนื้อเดี๋ยวนั้น ใช้เวลาเพียงครึ่งชั่วโมงเสร็จแล้วก็บรรเลงกันสดๆเลย ขณะที่พูนสุขสุริยพงษ์รังสีหรือ ครูดำ หลานตาของครูเอื้อซึ่งเป็นหัวหน้าวงสุนทราภรณ์เคยกล่าวถึงเพลงรำวงลอยกระทงว่า คุณตา ครูเอื้อ นั่งแต่งเพลงรำวงลอยกระทงกับครูแก้วที่บริเวณลานเฟื่องฟ้าของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ในช่วงเวลาบ่ายใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงเมื่อแต่งเสร็จแล้วก็ยังมีเวลาให้นักร้อง นักดนตรีได้ซ้อมเพื่อจะเล่นในตอนกลางคืน นักร้องที่ร้องเพลงนี้ในคืนนั้นมี ชวลีช่วงวิทย์ สุปานีพุกสมบุญ เลิศประสมทรัพย์และวินัยจุลบุษปะส่วนปีที่แต่งนั้นไม่แน่ใจ ต่อมาพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ภาพยนตร์เรื่อง สุภาพบุรุษเสือไทย ซึ่งสุรสิทธิ์สัตยวงศ์แสดงเป็นพระเอกโดยแท้ประกาศวุฒิสารเป็นผู้กำกับนำเพลงรำวงลอยกระทง ไปใช้ประกอบภาพยนตร์ นั่นเท่ากับว่าอย่างช้าที่สุดเพลงรำวงลอยกระทงต้องเกิดในพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ครูสมานกาญจนผลินเป็นอีกท่านที่เกี่ยวข้องกับเพลงรำวงลอยกระทง โดยเมื่อครั้งที่จะบันทึกแผ่นเสียงเพลงนี้ ครูเอื้อขอให้ครูสมานไปร่วมบรรเลงเพลง ครูสมานดีใจมากถึงวันนัดก็ไปขัดทรัมเป็ตอยู่หน้าห้องอัด แต่ถึงเวลากลับไม่ได้เป่าเพราะครูเอื้อให้ไปตีระนาดฝรั่งแทน เพราะในวงการรู้กันดีว่าครูสมานมีฝีมือตีระนาดได้พริ้งมาก ถ้าวันลอยกระทงปีนี้ได้ยินเพลง รำวงลอยกระทง แล้วมีเสียงระนาดฝรั่งไม่แน่ว่านั่นอาจเป็นฝีมือของครูสมาน และเป็นเพลงเวอร์ชั่นแรกของวงสุนทราภรณ์